ครับสำหรับโครงการยุวชนอาสา นะครับของ มหาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะครับกระทรวงอวเนี่ย ได้มีโอกาสได้ลงมาในชุมชนของตำบลหาดสองแควอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์มีประโยชน์กับชุมชนที่เด่นชัดเครือข่าย ของ สวนไผ่ซางหม่นของตำบลหาดสองแควเนี่ยนะครับ ได้มีโอกาส เข้าร่วมโครงการยุวชนอาสาเนี่ย ทำให้เกิดมีสภาพเศรษฐกิจ ของ ชุมชนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นจะเห็นได้ว่าวันนี้กิจกรรมและโครงการของยุวชนอาสาเนี่ยมาส่งเสริมให้เกิดการพัฒนานะครับทั้งในด้านของกายภาพสภาพแวดล้อมของชุมชนนะครับเชื่อมโยงกันทั้งตำบล สิ่งหนึ่งที่ทำให้ชุมชนประสบ ความสำเร็จแล้วก็ประสบ ผลดีก็คือเรื่องเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าวันนี้ทางกระทรวงอวทางมหาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์เนี่ย ได้มามอบองค์ความรู้นะครับในเรื่องของการทำ ชาใบไผ่นะครับซึ่งมีอยู่ในชุมชน การทำอาหารว่างนะครับจากผลิตภัณฑ์ในชุมชนของเรานะครับการส่งเสริมหัตถกรรม จากไม้ไผ่ซางหม่นของเรานะครับสานเป็นปลาตะเพียนการทำของที่ระลึก สิ่งต่างเหล่านี้สามารถที่จะเชื่อมโยงไปสู่กระบวนการนะครับสร้างรายได้ให้คนในชุมชนต่อไปในอนาคตเราก็จะมีการเปิดนะครับแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมนะครับโดย มีรายได้จากการขายผลิตภัณฑ์ของชุมชนของตำบลหาดสองแควทั้งหมดแล้วก็มีการส่งเสริมการเรียนรู้นะครับการขยายพันธุ์ไผ่ซางหม่นส่งเสริมการเรียนรู้ในการทำอาหารนะครับที่เกิดจากการแปรรูปไผ่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของโครงการยุวชนอาสานี้ครับ
โครงการยุวชนอาสาเป็นหนึ่งในสามโปรเจกต์ของโครงการยุวชนสร้างชาติ เป้าหมายของโครงการยุวชนอาสาคือ การนำนิสิตนักศึกษาระดับปริญญาตรี ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ วิเคราะห์ และประมวลผล เพื่อแก้ปัญหาชุมชน ในชุมชนพื้นที่ ที่มีปัญหาความยากจน ความเหลื่อมล้ำ ปัญหาคุณภาพชีวิตในมิติต่างๆ เพื่อสร้างหรือนำองค์ความรู้ นวัตกรรม มาบูรณาการกับวิชาการที่เรียนในมหาวิทยาลัย โครงการพัฒนาต้นแบบศูนย์เรียนรู้สวนไผ่ เพื่อพัฒนาศักยภาพชุมชน เพื่อการจัดรูปแบบการท่องเที่ยว สัมผัสความจริงแท้วิถีชุมชน ตำบลหาดสองแคว อำเภอตรอน จังหวัดอุตรดิตถ์ มีแนวทางในการดำเนินงาน โดยมีส่วนร่วมของชุมชน คัดเลือกผลิตภัณฑ์การท่องเที่ยวชุมชน วางแผน กำหนดแนวทางการพัฒนาผลิตภัณฑ์การท่องเที่ยวโดยชุมชน พัฒนาผลิตภัณฑ์และรูปแบบกิจกรรมการท่องเที่ยว สร้างมูลค่า พัฒนาองค์ความรู้และความเข้าใจของชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง พัฒนาช่องทางการสื่อสารการตลาดที่สอดคล้องกับกระบวนการท่องเที่ยวของชุมชน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในชุมชน ได้ผลิตภัณฑ์ที่สร้างมูลค่าเพิ่ม จากไผ่ซางหม่นแปรรูป เป็นชาไผ่ หน่อไม้อบแห้ง และเมนูอาหารที่ใช้หน่อไม้เป็นวัตถุดิบหลัก ชุมชนสามารถสร้างรายได้เพิ่ม นอกจากการขายกล้าพันธุ์ เป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ ได้เพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบ ได้รูปแบบการท่องเที่ยวเชิงสัมผัสความจริงแท้ ที่สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว ในการที่ให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมกิจกรรมที่สัมผัสกับชุมชนอย่างใกล้ชิด สร้างรายได้จากการท่องเที่ยวให้กับชุมชน มีรายได้จากการจัดกิจกรรมเพิ่มขึ้นเดือนละ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท ชุมชนเกิดความรัก การร่วมมือกันของชุมชน จะส่งผลให้ชาวบ้านเกิดความสามัคคี และหวงแหนทรัพยากรต่างๆของชุมชน นอกจากนี้ยังถือเป็นการส่งผลประโยชน์โดยตรงถึงมือชาวบ้าน ทั้งในด้านรายได้ โอกาสทางอาชีพ และคุณภาพชีวิตที่ดี ซึ่งปัจจัยเชิงบวกดังกล่าว จะสามารถส่งต่อไปถึงรุ่นลูก รุ่นหลาน ถือเป็นการท่องเที่ยวที่เป็นไปอย่างยั่งยืน